เป็น,นได้สัมโค,คือว่าได้ยินข่าวว,ว,ว่าอุอุบัติเหตุแบบเกิดยังขึ้นนะฮะเต,ต้ตามาันเฮ้ยโม่ห้าวเขียนะมามเขามาเลยกับพี่พวกอันที่ว่าเพิ่นไปตามอันไหนแล้แลเขาก็ตามมาเฮือนเพือ่มอมาบอกเฮือนเพื่อพิ่นตามมาฮ<ม>อดพี่บอกนบอกเพิ่นบอกหรือว่าเพิ่นตั้งตามมาเัาบ้านเพิ่โน้ตพิ่นอันนั้นเพิ่นเอิ้นน้ำรังเฮาอลไรเฮาบุ้งยิ้ม ตำ้มเนยพากันหนีเลยนี่เดี๋ยวเพิ่นน้ำมันก็มันเกิดบริคิดว่าเสียเนี่ยเฮาว่าโอ้โม่เฮาแบบกั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเฮาก็หูเนาะระเบียบของอันนี้เนาะเฮาก็หูเากั่นใจอยู่กฎหมายบ่แม่นเงินเสียขาดนะผู้เละย่านอยู่บ่เจ้าเหรอย่าจนสั่นเลยบ่จเอากะเปจักง่ายสิว่านี่มาเลยคมจับกระเป๋าจักรง่สิวเอาเอาเพิ่นมาหอดเทือนเนี่ยชันเลยเหมือนบ่ คิดว่าตา้มในลบนี้เห็นคนเราคนขี่ตามยุติแต่ตามบททันจุ่มเท่ากับข,ขี่ปกติสบายดีและสวัสดีเด้อพองพี่น้องเอฟซีปารุงเบิดสุข,ขสุขคนก็ยินดีตอนรับคำสู่สองสนุนคือเกา้าพี่น้องเอ้บันนี้ก็ไดนน้นะ เวียเวียนหาทางน้องเตะทางสนุนก็เลยสัตว์ลงมาพี่ลดะไปพี่น้องเลยทางสวัสดิเขตบบบนี้เนาะเบียดเวียนมาหาทางสาวโมเนาะกะโทรหาเพิ่นบอติดพี่พี่น้องเลยก็คิดว่าสีซื้อสิ่งของให้เพิ่อนแทนเนาะก็เลยว่าบอได้ซื้อยังน้องมันนี่เนาะกลับมาละขาออกนอกๆเนาะค่อยว่ากันพี่พี่น้องเลยสะเอาจังได ก็ทัศนวนก็ย่านพลป่วยอยู่ฮะเนาะซื้อสิ่งซื้อของมาแล้วมันยากอำรดน้ำล่างเพราะว่าทัศนวนก็ขี่รถจักมาพอพี่น้องเอ้ยมันก็สียากนะเนาะหบเหาะอ่อะาทาราบาอยู่ทัศนวนบัดสีหอบสิ่งหอบของเมื่ออีกเนาะมันก็สีลำบากพอพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าอ่ะเสียงมาเบิ่งเนาะเพรนั่นก็สีบอกคนแถวนี้ให้เราอยู่นัดหมายกันประมาณนี้แหละพอพี่น้องเอ้ยก็บังเอิญบังเอิญเานาะมันนี่ก็ เห็นเพิ่นพอดีเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เพลอนอยู่ซ่านมาหนิกนอะอาจังไดบอกว่าได้ยายกันห้างเดี๋ยวทานสนองกับสิขับไปหาทัาสมโธเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยพากันเห็นอย่างนี้เนาะมาหนิสองสาวพอดีมีน้องนะสมโอยังอยู่คือเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะยังอยู่น้ำสาโวโมนะี่แหละเราก็เห็นจังไดบอกมีบอลอยู่บอลเชานะ้าเนาะอ่ทำให้ยอยู่น้ำกันถือว่าเป็นผู้หญิงคือกัน เป็นยังดีเ่อรพี่น้องเอ้ปาโตอเจนี่ยังหกือ้นเขาอันนี้เจไดเปลมาเนี่โอ้เจนี่แป่นมาแล้อันนี้เนาะคือว่าแหละไปๆมาๆเฟอร์พ,พี่น้องเอ้เมียีย ไปอันน่ะพ่กปั่นจอยผู้ลูกสาวกะมุมกับมุมลูกกะเดี๋ยวพอเสร็จหน้าเสร็จตาให้ลูกนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งก็ค่ะก็ป้าสัมลังอีโกอีกาหมดเลยบาทในเนยเอ้าเบิ่งในชบดหรอกนะชบแตกเองมันนานหมนเลยทุจร้า สุจดาใช้สุดาลืมนะบอเครื่องใหม่ลูกเด่นเอาเครื่องมาแจะใช้เก็บเอามาไม่เปลี่ยนใช่ไหมเสือไหมเครื่องใหม่ให้ลูกให้ลูกพอได้ลูกมลนะลูกมลเล่นเหมือนเบ็ดเลยเบ็ดบ่เงินเงี้ยเก็บมาจะใช่อีกอันนี้เก็บมาจะขี่เงื่อนเด็ดักเนี่ยดีเก็จะสักเดียบ่สักแล้วหอมๆเจ้าว่าสักนะบ่เขาจะสักแล้วเขาผักเนี่ยนะ ก,ก็ว่าง่ายๆก็แบบว่าเพิ่นเห็นนั่นเฮาไปเก็บของเก็ยบยางเนีเพิ่นเตรียมสิเอาไว้ให้น่นเนาะแม่นแมน่นเออแล้วก็อันนั้นห้าได้เก็บโทรศัพท์อีกหน่อยหนึ่งเอา้างามนี่บ่เบิ่งเฮาวเปลวให้เบิ่งเอาเร็วบะนี่มื้อก่อนได้เก็บคำมื้อนี้ได้เก็บโทรศัพท์บ้ากับพอไปอยู่ไดรอันนี้นนเานาะเฮ็ดยังซะโมน่ะฮะ ว่าขีดเกลดก้นเน่เบิ้งหาไม่เงี้ยก่อนบ้านโชก้นโชก c o i อยู่นี่หายังนะเขียร์เล็กกินวาหาเขียร์ทองนะเก็บเมาส์บ้านนี่สั่นบ่เด็กเมันมันยังใส่ได้อยู่นะบอกเออ เปิดเครื่องสุดหรือเปล่าได้ได้บางทียางแม่นเอาแต่ว่าโบมีซิมอืมตึงอันเครียดมันออกกับอันดึงอันอันนี้อันกัดแต้ออกกับยังไงเนี่ยโบมันเพิ่นถิ่มมาเนาะเพิ่นถิ่นอืมอ่ามอดนะ b อ s s โม่หนิ <c oughs> เดี๋ยวได้โมคือว่านี่ข่าวว่าอุอุบัติเหตุแบบเกิดยังขึ้นนะฮะโมห้องเขียนะเจ้าไปทยรถเข่าทำทำเจ้าไปทำรถเขา่าตำบ่อนานด้ถ่ายรถเข่าเหอร์อะไรยี่ห้อกันซนแบบเจ็ดจราจอนนะโอ้ ตามเดไปเลยของตำรวจบ่โดยบ่นี่นะหนี่หมงอันกัเจ้าในบ้านป้องกันป้องกันใบบานมาให้รถผ่านแถวนั้นชื่อรักมาลายจังสี่บ่โดยไพ่เป็นคนตามโมและป้าไปเห็นอะไรไปตามคงเพิ่นแบบเอื้อยก็บอกว่าขี่รถทับรถเห็เบิ่งได้พาซุ้อยกกับลูไปใต้เลยแล้วแบบไม่เงี้ยจูดเงินถิ่มบ่น่ะโอ้สฉมือเอ้ยบ่ บอกกันได้ได้สบไปนะก็บอกว่าครับหลดกระคอยครับแต่แรกออันน่ะเอามาเตนแนมเบิงเคาเตบ้านเหมือนเนมบงพวเตบ้านเขาก็คิดถึงว่าเอาคาเตบ้านบ่พราะเนมมาบัวโคมไปเลยจังอันนั้นนะอันเดียวอันเดียววันนี้เสียเงินให้เพิ่นเสียให้เท่าได้นะตันหาตันสาจีเสียเขายางยานเลยโอ้ย ในเพื er s it? It s ่อนตามมาเนาะอัน like นี้บ่จอดเขาว่าจอดกันไปขอเพื่อนขอโทษเพื่อนหรือว่าอยังกับเพื่อนกับซีนายโยบายอยู่จ่แบบนี้ตามหาไปเลยนะไปเลยแม่นเด็กเชื่อเ่าได้เขาก็คิดว่ามันก็เข้าใจมันกระหูนาะไปตามหลักแดนทางเนาะมันมันขี่ไวๆแต่พระพุทธเจ้าเขาเอาลูกพราโมเดลใบประหนึ่งที่ขี่โดด เบิ่งได้เนาะมีลูกมีเต้าย่านจะสิพาขี่รถซิ่งได้ก็ได้เนาะอีกอาบน้ําแล้วก็ได้กินอาาดเพิ่นนน่ใสนมาค่านาสิเสียเงินเนาะาเงินได้มาเสียให้เขาดี่มีเงินเดเพิ่นก็โทรหาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดก็เพิ่นก็เออเพิ่นาอยู่ไสอยัใครว่ายัง อันนั้แม่ใหญ่เพื่นซอยเลย oh. อ่ะนะนโอตถ้าถูกเฮาเลยคิดตัวเฮาไปตามแบบนี้น่ะเฮาก็อยู่ในกรณีนะเนาะอยู่ในสาเหตุน่ะย่านเพื่อนกักโตเป็นไปขังหะแล้ขอ <laughs> งไปตามของจราจรอ,อันนั้นเนี่ปบอยู่น <laughs> เานาะเฮาหนักคิดได้กั้นใจอยู่ <laughs> บม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกน้องชาวว่าก็บอกมันยนะแล้วปอ,อ มืันไปขี่น้อยไรน่ะเขามาอยู่ในกลางทางยังไปตํำปะอืุ้ยบอกว่าข่อยขี่มือหนังขี่บัวพาตำเลือบเขาบ่อะนี้แหละเนาะ่มื่อวานนี่บ่ดานีินะเมื่อวานนี่โอ้ยไปโทรหาข่อยอยู่โทรแล้วหัวมาวันนี้มาส่งเสียงหอนเฮื่องในเรื่องหัวไปอันนั้นเมื่อวานชูฮากับพากันไปวัดไปอันแก็บขี้เหยื่อยู่แถวอย่างก็นกโกรมบ่บ่ว ไปวัดอยังวัดน้องโกมวัดรักทิเก้าไปมนี้นะพากันกลับมาขี่รถซิิงน้ำมันหมอฮอดดึงลงน้ำมันหมหอดอนยังไปเนาะเจ้าได้จ่งกับหัดทุนแทค่เสือหัดส่งฮัดบึงอะไดีแล้วบอกพากันเจ็บเนาะ คิดบานเหอพ้เาตัด no ูต like? ัดะไรนะส่ชงพรมใหม่ยังว่าเบื่ออยู่บัตนเพิมนาไปหวซีโนวันนี่เนาะอืมม่อ้ยคันมีน้ำมันเก่าสิไปไปยูพุนบ่ได้ไลเติบบ่ไป้ันนี่มาก็ไดเงินพันกีบวันใส่น้ำมันบอได้อย่างเลย ไปขายแก๊สก็ได้สร้รางพันกิวกน่วก็ใส่น้ำมันกลับเข้ามาเพราะ,ะว่าเราเถิดเราว่ามีเวียดเด็กเลยเข้ามาเข้ามาแล้วกับพีพวกอันคือว่าเพิ่นไปตามอนะันไหนแล้วเขาก็ตามมาเฮือนเพื่อมา<อ>บอก,กบเฮือนเพื่อเพิ่นตามมาฮอดพี่บอก<ม>นบอกเพิ่นอบอกหรือว่าเพิ่นตั้งตามมาของบ้านเพินเน่นนอั่นัน้เพิ่นเอิญนน,นน้ำรังเฮาเลยเฮาบุ้งยิ้นตั้มเนี่ยพากันหนีเลย อันนี่แบบพันน้ำมันแบบมันกบันธิขิดว่ามันเสียเนี่ยเขาว่าโอ้โมเขาวักกันใจอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็หูเนาะระเบียบของอันนี้เนาะเขาก็หูเขากันใจอยู่กฎหมายบ่แม่นแม่น้อยชมพูลายหยานมาแลยจยะแบบถ้ามีเงินเสียให้เขานะย่านว่าเพอ่์สิกัดโตเปียนไปทางอะไรกันเนได้เงินเสียขาดนะพุลเล่ย่านอยู่บ่เจ้าอ่ะจนสั่นเลยบ่หนูกระเบื้องเลยสิวหนีมาเว้ ชมะจไปจ้างนสิบ่าเอาพนมาหดเพื่อนไหนชันเลยเหมือนบอก็มาเลยก็มาบอกนี <h <h ่ละคือพหูจักกับมอในบ้านในบ้านบ้านพนซิมนี่เออพนมาบอกวันนี้อะไรนะ่ม่ ไม่ทรานี่ไปแต่มมงคาคือไปเลยอ่ะไปเอิ้นน้ำเจ้าเจ้กกบบากระบอกจอดว่ะเขาบูงงิ้นว่าอันนั้นมันลมแห้งไปคิ่ว่าตามในลบนี้เพอนเราขี่ตามยุติตามบททันทุกครั้ก็ขี่ปกติโอ้อมือใหม่โบผนมามาหานะ่ะบบชิมามาเจิ่ผนแล้วก็มันำมือ โอ้พอดีมาแต่พุ่นกับเขาซะเพนกับซัดมาพี่เลยตำปุ๊บเด็กอะพ่นก็นำมาเลยลูกกับน้ำง่ายเลยจะบอกว่าทูจาก็ลูกทูจาใช้ทูจาลืมเลยพี่เจ้าปตะารรักแดนนั่นเจ้าจอนค่ะเดี๋ยวมื่ว่าผู้ยุ่มันแตกมันมุนฮักครึ่งไม่แล้วพ่นมาเนี่ยนี่แหละทูจ่าต้องไปซื้อไส้ได้พ่นว่าโอ้ยเฮาเลยขะมังแล้วเฮาเกือบยอมพับว่าเออ น้องเขาไปตั้มเขาก็บอกน้องเขาบ่าปล่อยขีนะแต่ว่ามันเป็นในนี่จะเสี่เห็นไได้แล้วเงินกับไปหามาก็ได้แต่เศร้ากันกีรร่ใสน้ำมันซศร้าเอือสิ่ขากับใต้หิ่มแล้วล่ะแล้วก็วอกในนี่เรียกอะไรเขาว่าน้องเขาจอดนี่ว่าเขาชิปปี้ขอโทษขอขอนเขาย่อมอะไรแบในนี่เนาะเลยแต่ว่าอันนี้ไปเลยแล้วก็ว่าวทั้ทีก็ชิจอดว่าวเออ เขาว่าเขาซื้อราคาเจ็ดร้อยเขาก็เสียนะห้ดอกหรือว่าชิวเจ้าสิพอนบ่อยังเกินว่าโอ้ห้ยพอนห้อีกหาเพื่อนก็เห็นแก่ห้โอกาสนะเนาะแม่นอือเกิดว่าเขาก็ว่าโอ้ก็เห็นอะไรหาเงินเมื่อกี้นี่เขาว่าสิอันนั้นเขาว่าสิหาให้เพื่อนเธอเล่น้อยอืเงินละสองพันเราไปเห็ุได้เพิ่นคือว่าคือยอมน่ะจ่ายแค่แสนห้าประาณนี้ อตอนอยู่เพิ่นอยากได้สองแสนเขาก็ว่าบ่าบมีนได้ไหมเขาก็บอกเขาเข้าใจเท่าน้อยได้บอ่อืแต่เพิ่นว่าจ่ายเท่อเท่าได้เธอละหะเธอละสาวพันหรออือต่อเดือนหนึ่งได้ห้องโอ้ต่อเดือนหนึ่งสาวพันขอเพิ่นนะคิดือนหนึ่งชิเฮาไปหาแต่มืออดมืออิ่มอยู่เสียมาไปใส่แล้วบ้านี้ห่ะได้จ่ายเพิ่นเพิ่นแล้วบ่หนี่หรือว่าในไรจ่าย ทงางมาเที่มาไปเียวอือเราก็ไดู้ดเราทำคุณาเป็นพ่ามาให้อืโอ้เลยรับเลรับรางวัลที่เมื่อวานเี่โดยโอ้เลยรับเทไรค่ะอ่าชื่อเขาอ่าชื่อเขาก็เป็นกินมียังไงแกชื่อเขาเนอไรซ,อซาโลรเาะซาโลก็ล่ ลาบซีนเชือบซีนแล้วก็เสียขาตับไมอืมเช่นนะเนิ่งก็ไม่รลบอะเท่าไรหละเชนเจ็ดสิบพันเปมืกรค้นยระใสน้ำมันสีสีมียังอะนะคลิปของดีโอ้ยขอเห็นพอแห้งเลยแห้งคับบ่นีนเปลี่ยนไปคัก มีแต่ละมันระว่างอะไรเจ้าขับรถขับล่างกันเนาะไปมันบ่มีแต่เจ้าพูดแล้วขี่ว่ายโบเมชูโมก็ไว่เต้าอีกขี่ว่ปกติโคมันอะไรว่เต๋อมาแล้วเจ้าก็จับได้เนาะเจ้าอ่ะเขาก็อุ้มลูกบางทีก็อุ้มอันนม้วนอะไรเลิ่งเด็กจีกัวบัววิดก็ได้เออกัวบัวผู้ขับกับข้ายู่ด็กจีกัวบัวผู้น้อยโดนผู้นี่นี่นี่กัว ม่จ้าหนต้องหมจบนอนนเนาะยามเลยเด้ hmm? <re ๋ยไปเฮียนจบเลยไปขับไปชูนพูนะเปิดเามานอะเลยออว่าไปไปชูนว่ะโบ่มเปิดโมฮับดอกเปิโโอ้ยแฉะโมเปิดโมฮับดอกพูนะตังเงินมันให้เก็บบอไม่ได้่ใชงเป็นเงินเป็นคำมาไดยน่ะ อันน <py> like like ี้ก็เกาะตุ๊กตาคักแท้เลยแล้วก็หาเก้มานั่งเฮียงแม่เด้อน่ะงามนําเด้อผู้เลี้ยงแท้อันนี้โงามแท้นี่มนกได้ตุ๊กตาน้อยบ่มนบ่ละเออแม่นบ่เฮยสบเด้อก็คืออีเนาะคล้ายๆอีเนาะเงินคล้ายๆคือเงินอยู่ซมยเป็นเล นั่นเมย์คนปีนั่นน่ะโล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 คือคนละกิ้งเถอะนะตอนนี้ยันคือทรงขึ้นคือเงินเยอะตอนนี้อ่ะมันอยู่ทั้งการหรอเปล่าเด็กตัวนั้นอ่ะเก็บเอาโอ้คโหขมิ้นอือเดี๋ยวใส่ถือมาคั่นคั่นบ่อืมเป็นน้ำเน่าตังเงินนะอ่าคั่นใส่ถือแล้วบอกคั่นคันเด็ดนะมันจะ อะไรบ้นนี้บนไปเวี้ยาามือนี่จ้งว่าอยนไม้คะกระปูสาดยังอนไม้ชงเพอนแล้วอือไปเบิ่งสาดยังนาะสาดย่างเพ่นละรสด่างไปเบิ่งสวนใช่บขาดบะเล้วสะบ่เฮานี่ไรอยากขาปูมันร่เตัวปเรื่อ่สงเป็นตาเสือดีหรอ้คือไปเช็คของรู้หู้ใหญ่ซืือไหว้ไห้น่ะย่างอยู่บร้วาน ก็ได้เลยนะ่ล้ามาใส่แล ah, ้วบบเพื่อนเราไปเก็บมาอยู่อยู่ข้างนอกเลยอยากเอาตันเก็บมาเป็นยังอันนี้นะเขาก็ไม่อยากปูเออยังอันนี้นะกระปุกน้ำมาตวัดแล้วก็กินบ่เบิดตากเมี่ยนโอ้อยากเมี่ยนแล้วบางทียามอยากเลยก็เอามาต้มต้มคือเกอาเอาเอาสัตว์ยางปูที่อันนี้ก็ว่าอัน อดีๆอยูあああ่บ่นี่นะยัดลมพัดตกใส่หัวใส่หางลูกหลานเด้อนี่เด้อขึ้นมามามนตกเด้อมนเด้อตกเด้อบ่ขึ้นกอยาเด้อบ่ขึ้นกอยาเพิ่งทำเมื่อนั้นเพิ่งมาปวดกัดไปแล้วเพิ่งมาโบเห็นผักเนี่ยนันยังใส้งานได้เอาเลยเชิญเดี๋ยวน้ำมันกู้งสัก โอ้บาแล้วเพิินพากันแปลงงันมาดูบอนอนเพิินโอ้โอคแคือน่แเนาะโอเมสเมนนซสมโอโยกง่ายโยกง่ายแต่ตัวนี้เห็ดห้องโลคนะเราเห็ดเออเปลนเฮ้ยเมสมโบเราอยู่เราเห็ดเปลนเฉยได้บ้านเอาเนชมาดูนกันะแมนเอาเนื้อชูมาถูกวยจะเรียตูุหญ่ซื้อให้เนี่ เห็นบ่ความขีดเมสมุตดดีกว่าเจ้าเเอาพัดลมไม่ใช่น่ะเอาพัดลมวานได้ก็จะเอาหางโอ้บุ่นมีแท้ันนี้เก็บอนารอยู่ในขี้แะ้วเพื่อนก็บ่าเอาวานเนี่ยเอาละไรจะมีวันจะไป้ายแล้วเขาอยากเอาเมี่ยนเยาะขวบใครแล้ว เอาไว้โรดเอาไว้เพินไห้ยังเสียไปขจคอแพงไดายไปจ๊กสองพันห้าสองพันไปเก็บมาไม่ได้ขายายเออเอาไว้เอนาไว้เอาไว้ยเง่นแหละตุ้นดมูีเก็บทางได้อยู่ปเ่ยใคราแล้วก็ทางได้ ยิกบดเอาของดีมาให้เลยตุ๊กคูอันนาขี้เมียงมได้เสมอเอ้ยสมอของดีมาโชว์อะบาไม่ไม่เลยเตรียมแล้วใช่ว่าปีใหม่แล้ววะมันห้องไหนอยู่บ้านไหนี่คือเก็บสะสมวลาใช่ไคือสิชบ่ได้แล้วเบใช่ไมมีแต่ขีด้ขีดอนเนาะ เสยู่พราะว่าบวานเิเสื่อมบ่ทุเพิ่นพังยบ่านนีกเก็บเอาบ่นี่ก็บ่ได้สิ่ามาทิอันนี้หาก่ายตั้งอเืออันอยู่บ่อนี้ก็คนส่งยังบริษัทคนส่งแถวน้แถวสนามหลวงนะอือินําสไปหาลูกเฮาอยมันยังคือไว้สูงแท้นั่นน่ะมลงมากบหัวชุมเจ้าบ่ โ oh. อ้ลงอิงแววนาพาเฮื่อนพาสา้านี่เป็นยังสรวจจวดจดลงไปมไม่ได้ชดมือนะฮะเกาะอีบ่ห่ม,มีตัวเกาะระเบิงรนลมถังสีเฮงเบอร์ยูเลย,ยแล้วลงอล่งะเสียว้วใพฉ่าขึ้นนะ,อะเออ เอาลงมาขันก็ได้ค่ะขันอันนี้สิจ้านาะนํากัน3คนเลยบ่เอ้อเฮือนงามงามหั่นน่ะมีกระจกกระจกมีกันยุ่งกันยังพนีวัดซํานี้เรียรอยอืงามอันนี้เนาะเือนเป็นกระจกก็ถือว่าแพงเติบ้กระจโอ้แพงกระจกบ่4-500ูจ้เนาะกองเนี่ยใบนึงนะัวแล้วัวกระจกแก่นีแพง เมนปองมาติดพันขึนมาแรกเขาจริงว่าโอ้เรามาอยู่มันเสียดายเราหรือจะนอนมันหยุดกันหายน่าจะเพือนเ้าได้หม่เขาไปเปลี่ยนเอาโทรศับท์ของเราเอาหน่อยนั้นให้เราเลยเอาหน่อยนี้จะอะไรว่าเขาไปเปลี่ยนโทรศัพท์ของเราอะเขาไปเอาหน่อยนั่นเออเขาไปเชิเอาหน่อยนี้ เวลาอยากเปลี่ยนโทรศัพท์น้ำเฮาวอวลาเปลี่ยนอัตโทรศัพท์ตัวนั้นทำไมกันนี่เลยโทรศัพท์จะเขียนให้เลือกสายก่อนอันบางทีเลือกสายเพราะว่าการเงินการงานมันสิ่งกมาเนาะบางทีมันเป็นยังไงนะมันดีวกันบ่บ่ท้าไม่น้องสมบูนี่บ่มีโทรศัพท์โอ้วันนี้ถ้าเอื้อเราก็เลยขอไว้ก่อนเออเดี๋ยวแม่อัน เฮาได้เก็บนาแล้วเพิ่นเห็นเฮาได้เก็บแล้วเพิ่นอยากขอใช้ตัวนี้อืมเด้อหรือว่าอืมเดี๋ยวซื้อสับเนของูบ่าวเพิ่นเอาให้อือโมีผู้ว่าวอีได้นธรรมดาม่ใหม่นี่บ่ผู้่าวเด้อผู้่าวเก่าคนแพงเพิ่นอื่แล้วก็ธรรมดาเด้พี่น้องคแม่น้องโซมาอยู่ก เป็นเน้เนาะเราเก็บเราเมี่นมันก็เป็นเหอนซานค่ะเรามาอยู่แล้วใครเน่เก็บเือนเป็นซานเนี่ยเกี้ให้กลัวซางขยะคือคนมาอยู่เน่เนาะเกียงกล่องกับเอนแล้วเองเฮ้ยเะเจนอะไรบ้างเห็นอะไรให้มันหิ้งอะนั่นนักมึงจะใส่ห็นแต็มหลุมอ้าว บองเจ้าเห็นเวลาเขาไปเนาะบางทีเจ้าเขาเงาเงียบเงียบอยู่บางทีแบบมีคนมาคนอยู่จ้าเขาสิเอาอยู่มาใส่เออเงินสิบได้ีเป็นง่ายเดี๋ยวเมื่อวานนี่ได้เขาเมื่อวานนีเนาะแต่ก็เงินจักแสนเงินจักโอ้เขาก็ได้ โอ้ซาโลบอ่ะอเขามีแล้วเขาตัก่าเนอแต่ว่าของกินของอยู่บริมีบอออกอกอืมวันนี้พากันหนึ่งเขาน้งามเยู่บ้างไหมอืมยอ่อืมต้มหมกทั่วกนไก่บิบับโอ้สามสิกินใช่เนาะมน ขามันในพี่กับบริมีโดมีอย่างเลยเนาะกับบรินามบนในที่นอนกลางคืนสบายเนาะโมยโีอัด้มีมอามานี่เบเยนเนียน่ะคือเงินดูเดาไปทำนี่โอ้ขากักกัสะอาดสะอางาใส่บริได้แล้วแบบเพื่นกระเจ้ามีแต่อ้นั้นเนาะทรงไม้แมนแหละนีตกแต่งให้เรียบร้อย นอยู่สตลคือบ้านสงมันสวนเนาะแบบอันนั้นนะงามเ่าคนคิดได้เฮือนงามคนบ่สมกับเฮือนอัสานอะบ่เนาะเจ้าของอนาคตบ่เจ้าของคิดได้คือกันอันนี้ก็มุมแมวอยู่นี่ว่าสิไปอาบน้ํา่จบ่ไปอาบม่ซอาบนาแท้ต้มน้ําให้ลูกอบ่แต่ละมื้อ แม่นเว้างึกหัวน่ะเธอก็บ่ได้หาจังมือบ่ได้อาบตอสมมืออาบทืนึงแม่มันได้ซะป่าเงเลยกับลูกฮะอามือนึงได้อาบมือนี้ยังอาบตะแลอืมิมืออาบน้ําทนึงคักแล้วนั่กินก ม <C> ื้อเด้บ่เอากุบะแท่งเบักหลายนึงครึ่งแท่งนึงมื้อน่ะไสนําบ่ได้อืมเข้าียอยู่นั่นเฮาสิอออกมา่้แล้วพอก็บ่มีเนาะแต่จริงว่ามีทางว่าใส่นําใส่หลายยอมาสิไปไใส่บัดว่าอยู่เนาะเบาเฮาคนนํามาแล้วเฮอใส่อืมก็หาแนวห้อง่อืมรับ ส่งไงลนทับได้น <tacos> you know, <cat> ี <ira> <can wild flower> ่อ <wiele> so, ือนออดีใจนําอือถือว่าอมีสติระวังตบัดนี้เด้อขับรถขับลาเบิ่งได้ลูกเต่าตัวยังน้อยสมอย่งไปนําตรอเนาะนส่ง3ทั้งตัวเองแหละย่านไดสมัเป็นยงมห้ได้ลูกเต่าว็ยังน้อยซเบิ่งหน่อยทําระวังอือ bà mồin để ăn nấm còn bay là pa, down xuống mặt hàng rào của này chồng ô, nhung, nhung xe đại bao kĩ như đâu đại bao đại đó, kim ma hãy đồ bao, xe đại bao chỉ sạc rồi phải hãy đồ, um, xe thùng đại vẫn, nhảy nhảy như vậy đấy thôi, chồng ô xe đại u xì khâu, xì khâu thì sạc co. Thu một còn nó nôm lắm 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 เฮ็ดได้ๆถูย่าก่อนอะถูยาไดอ่ะถาเอาไโอ้ยเนาะแม่เจ้าไปถูอีหยังแม่เจ้าบ่ได้ซื้อให้เบิ่งๆๆเอาแล้วเพิ่นเอาแม่ก็แม่เอา1 2เอาเอาใหม่เอาใหม่ใหม่อืมแกคืนอืมถูถูอันแม่นเด้อันนเด้อ แน่เป็นช่ำอเป็นซ้ำนะว่าเนาเอาบอยชีนมมากได้บ okay. ่นะบ่นนะพ่น um ่คนะเน่นตาพนว่ตาสมูสัดๆอ่ะไปเสื่องไว้รงนี้มาสัมมามาเมนวนโคมาโคมาหาบ่ เนี่ยเอาเนาะแกะเฮดูสมโอ้ยถ้าเริได้คลิปนี้ก็จะได้จบคลิปก่อนพี่พี่น้องเลยนาะเบียเวียนมาหาทางสามโอ้ยอาสบายดีเีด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 ีนีดีสิประมาีนี้เดีอีนาะเบเบีนมดีดาดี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 นี่ีดีดีดีพอดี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 ดเดีดพดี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 ดดีดีดีดาดีพดีพี่น้องเอ้ย อาจารย์รับคลิปนี้กะสิประมาณนี้เนาะขอ่าวมาสบาดี